สวัสดีค่ะทุกคน topic ที่เราอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง 8 วิธีฮีลใจตัวเองในวันแย่ๆ ให้เราสามารถผ่านเรื่องร้ายๆไปได้เร็วๆกัน เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เราอยากจะมาแชร์กับทุกคนมากๆเลย เพราะเรารู้สึกว่าเรื่องแย่ๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันไม่เคยมีใครมาสอนเราเลยว่าเราต้องฮีลใจตัวเองยังไง เวลาที่เราเจอเรื่องร้ายๆผ่านเข้ามา จนล่าสุดอะค่ะเราได้เรียนรู้วิธีการฮีลใจตัวเองที่ไม่ใช่แค่การมีความสุขหรือหาความสุขใส่ตัวแค่ชั่วคราว แต่มันคือวิธีคิดที่เปลี่ยน mindset แล้วก็มุมมองของเราไปเลย ซึ่งวิธีแรกนะคะก็คือหาวิธีคูลดาวน์ตัวเองให้ใจเย็นลงก่อน พอทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเรามีความทุกข์หรือเจอเรื่องแย่ๆที่มันกระทบจิตใจเราอะเราจะรู้สึกว่าไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลย แล้วพอสมองของเรามันเกิดความรู้สึกแย่แล้วเราอะยิ่งไปจมอยู่กับความรู้สึกนั้นนะคะ นอกจากการที่เราจะไม่รู้สึกดีขึ้นแล้วอะมันจะยิ่งทำให้เราเผลอทำอะไรที่มันไม่ควรทำเพราะเหมือนกลับไปหาสิ่งที่ ทำให้เราไม่มีความสุขอะเพื่อที่เราคิดว่าถ้าเรากลับไปหาสิ่งนั้นอย่างเช่นเราอกหักแล้วเราคิดว่าการที่แฟนเราบอกเลิกเราการไม่มีเขามันทำให้เราเสียใจเจ็บปวดใช่ปะเราก็จะยิ่งกลับไปทำทุกอย่างเช่นไปขอคืนดีไปหาทางคุยกับเขาเพื่อที่เราหวังลึกๆว่าถ้าแฟนเรากลับมาคืนดีกับเรา มันจะมีความสุขเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่ลงไปอีก ดังนั้นนะสิ่งที่เราชอบทำมากเลยละกัน เราก็มันได้ผลนั่นก็คือการที่หาอะไรคูลดาวน์ตัวเอง เช่น ถ้าอยู่ในห้องตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปอาบน้ำ บางทีแบบจะเปิดน้ำเปิดเพลงหรือแบบเล่น MV อะไรก็คือทำไปเลย เรารู้สึกว่าการที่เราออกเอาตัวออกมาจากโทรศัพท์อะแล้วไปหาอะไรทำมันจะช่วยคูลดาวน์อารมณ์ของเราให้มันเย็นลง หรืออาจจะบางทีถ้าไปข้างนอกเนี้ยอาจจะไปหาเพื่อนโทรร้องไห้ระบายกับเพื่อน หรือไม่ก็ออกไปนั่งรถเล่นก็เป็นวิธีที่เรารู้สึกว่ามันใช้ได้ผลสำหรับเราละกันและคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้วิธีนี้แล้วได้ผลเหมือนกัน แล้วพอเราเริ่มคูลดาวน์ตัวเองให้อารมณ์มันเย็นลงมีสติมากขึ้นแล้วอะเราค่อยไปหาวิธีฮีลใจตัวเองในข้อที่2ต่อนั่นก็คือเชื่อว่าเราอะค่ะจะผ่านเรื่องราวแย่ๆนั้นไปได้ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่าต้องใช้เวลานานมากแค่ไหนก็ตามข้อเนี้ยถือเป็นข้อที่เปลี่ยน mindset แล้วก็มุมมองในการฮีลใจของเราไปแบบเยอะมากๆเลยก็คือเราอะค่ะเคยไปอ่านเจอมาว่าความเชื่อความคิดทัศนคติหรือมุมมองที่เรามีต่อโลก มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็ การเป็นอยู่ของเราอะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเนาะอย่างเช่น เวลาเราอกหักอะแล้วอาจจะมีเพื่อนหรือใครสักคนที่เขาหวังดีกับเราเขามาปลอบใจเราว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มีแฟนใหม่ เดี๋ยวก็หายเศร้าอะไรแบบเนี้ยคำปลอบแต่ละอย่างอะ ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราจะหายอะหายเศร้าแบบที่คนอื่นเขาพูดอะ เราคิดว่าการอกหักครั้งนี้มันแย่มันยากมันไม่สามารถผ่านมันไปได้หรือถ้ามีคนบอกว่า เออครั้งที่ก่อนเธอก็เคยอกหักมันก็ผ่านมันมาได้เราอาจจะเถียงในใจก็ได้ว่ามันก็ผ่านมาได้แต่กว่าจะผ่านมาได้อะมันยากนะถ้าไม่มีคนใหม่เราก็ผ่านมันมาไม่ได้ แต่สุดท้ายอะสิ่งที่เราลืมคิดไปก็คือทุกความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นนะคะเวลาอาจจะไม่ได้ช่วยเยียวยาเราได้แบบ 100% แต่ถ้าเราโอเคที่แบบจะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้อะไม่หยุดที่จะแบบทำให้ตัวเองหายอะ แม้ว่า process ในการฮีลใจตัวเองมันจะเล็กน้อยมากหรือความเจ็บปวดมันจะลดลงแค่ 1% อะแต่มันก็ดีขึ้นกว่าช่วงที่เราอกหักแรกๆหรือเจอเรื่องร้ายๆมา ตอนช่วงแรกๆแล้วดังนั้นอะเราเลยรู้สึกว่าความคิดตัวเองอะมันสำคัญมากๆไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่อะ เพราะว่า mindset มันเป็นเหมือนการที่ พอเราคิดอะไรบางอย่างใช่ปะสมองเรามันจะเชื่อแบบนั้นแบบที่เราคิดแล้วมันก็จะหาพยายามทำทุกอย่างหาสิ่งหาคำพูดหรือหาวิธีที่ทำให้ความคิดความเชื่อของเรามันถูกต้องดังนั้นถ้าเราคิดเราเชื่อว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นแม้ว่ามันจะยากมันจะดูไม่มีหนทางที่มันหายดีขึ้นได้เลยแต่เราจะผ่านไปได้ในสักวันหนึ่งเหมือนที่เราเคยผ่านมาได้อะ สมองเรามันก็จะหาวิธีทำทุกอย่างให้เรามันผ่านไปได้นั่นแหละเพราะว่าคนเราเกิดมาเพราะว่ามีแบบต้องเอาตัวรอดเนาะสมองเรามันก็คือทำงานอย่างนั้นเหมือนกันดังนั้นเปลี่ยน mindset ของตัวเองแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้จริงๆ ไปต่อกับข้อที่3นะคะที่จะช่วยฮีลใจเราได้ดีมากๆเลยก็คือยอมรับว่าตัวเองพังบ้างก็ไม่เป็นไร เราเพิ่งเข้าใจคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าการที่เราเจ็บปวดหรือทุกข์ใจกับสิ่งไหนมากๆอะค่ะลึกๆอะมันมาจากการที่เราไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองพังเพราะเราอะค่ะมักจะโดนปลูกฝังกันมาเนาะว่าความพังเท่ากับความล้มเหลวความล้มเหลวเท่ากับไม่ดีแล้วทุกคนเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่มันมีเรื่องอะไรมาทำให้เราทุกข์ใจหรือกระทบจิตใจเราอะที่ทำให้เรารู้สึกแย่มันมักจะเป็นเรื่องที่หลีดเราไปสู่ความล้มเหลวตลอดเลยอย่างเช่น ตกงานอกหักมันคือการที่เหมือน ทำให้เราเหมือนเราลดคุณค่าในตัวเองหรือไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราแฟนเราที่เคยรักเราเขาไม่รักเราแล้วอะมันคือเหมือนเราไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ประสบความสำเร็จในความรักหรือในครอบครัว ต่างๆมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะไม่มีใครหรอกที่อยากจะถูก break ego หรือว่าอยากจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าถูกปะแต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าโอเคมันพังได้เว้ยพังได้ไม่เป็นไร เหมือนคนที่เขาจะประสบความสำเร็จในความรักหรือความสำเร็จในชีวิตการงานอะไรก็ตามอะ บางคนเขาอาจจะล้มเหลวมาแล้วหลาย ๆ ครั้ง โดยที่เขาไม่แสดงออกด้านนั้นกับเราก็ได้ เพราะเราเป็นมนุษย์อะเราจะพังเมื่อเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่เรายังกล้าให้ตัวเองอะลุกขึ้นมา เหมือนถ้าพ่อเหมือนเราตอนเราเป็นเด็กใช่ปะเราหัดวิ่ง เราเพิ่มเริ่มขี่จักรปั่นกับจักรยานอะมันก็ต้องมีที่เราล้ม แล้วพอเราล้มอะมันก็จะมีพ่อแม่อยู่สองแบบใช่ไหม แบบแรกก็คือปล่อยให้เราล้ม เราบอกเราว่าไม่เป็นไรลูกลุกขึ้นมาใหม่ มันก็จะทำให้เราโอเครู้แล้วว่าล้มมันเจ็บแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เราสามารถลุกขึ้นมาใหม่ แล้วเราจะสามารถวิ่งได้ดีขึ้น ปั่นจักรยานได้มันดีขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราล้มปุ๊บแล้วพ่อแม่เราตกใจหรือทำอะไรให้ เรารู้สึกว่าการล้มมันเป็นสิ่งไม่ดี ต่อให้เขาจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่การที่เขาแสดงออกมาอะไรเงี้ยมันทำให้เราซึมซับไปแบบนั้น แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออว่ะเราไม่ควรพัง การพังมันคือความล้มเหลว มันคือสิ่งไม่ดี แล้วพอเราจำแบบนั้นอะเวลาเรามีความทุกข์ความแย่ความเสียใจอะเราก็จะยิ่งจดจำยิ่งแบบ down fail เข้าไปอีก เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ดีมันล้มเหลว ดังนั้นการเปลี่ยน mindset การยอมรับให้ตัวเองพังแล้วว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลยที่จะช่วยฮีลใจเราในวันที่เรารู้สึกแย่ ต่อไปนะคะ วิธีการฮีลใจข้อที่ 4 ที่มันก็ช่วยเราได้ดีมากๆเหมือนกันเลย นั่นก็คือโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ เพราะว่าอ่ะแน่นอนแหละ ยกตัวอย่างเรื่องเดิมๆเลยเช่น ตกงานโดนบีบออกจากงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องอกหัก มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยจากคนอื่น เพราะว่าอย่างความรักอย่างเงี้ยอกหัก มันก็เป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าเราควบคุมได้อะเราคงไม่ทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกแย่นึกออกปะแต่เราอะเวลาเราเศร้าเราแย่เรารู้สึก down อะเรามักจะไปควบคุม พยายามควบคุมสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้ว อย่างเช่น การโทรไปหาแฟนเก่า การทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเธอต้องกลับมาหาเราเพราะเธอคือความสุขของเรานะ อะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆอะสิ่งที่เราควบคุมได้หรือทำได้ก็คือฮีลใจความรู้สึกตัวเอง เช่นพาตัวเองไปหาเพื่อนไปแบบทำอะไรให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือแม้แต่การกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง นั่นแหละแล้วคือมันก็คือเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราจะพูดกันในข้อ 5 นั่นก็คือ ลองมองหาข้อดีหรือสิ่งดีๆ ในช่วงที่เรารู้สึกแย่ เพราะว่าแน่นอนแหละเวลาที่เรารู้สึกแย่ เราจะรู้สึก fail รู้สึก down แล้วมองเรื่องทุกอย่างมันเป็นเรื่องแย่ไปหมดเลย ทั้งที่บางคนอ่ะมีเพื่อนหรือครอบครัวที่ support ที่แบบน่ารักมาก แต่เราไม่ได้สนใจ เราจะมองว่าแบบบางทีเราไปคุยกับคนนึงแล้วเขาไม่เข้าใจเรา แต่เขาพยายามหาวิธีทางให้เราดีขึ้นนะ แต่เราก็มองไม่เห็นตรงนั้นอะเราก็มองเป็นแบบทุกอย่างมันเป็นความทุกข์หมดเลย แต่จริงๆแล้วอะเวลาที่เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกว่าการมองทุกอย่างเป็นเรื่อง ที่มันดีอะมันช่วยเปลี่ยน mindset แล้วก็ฮีลใจเราได้ดีมากๆ อย่างเช่น วันเนี้ยเราโดนเจ้านายบ่นมาเพื่อนร่วมงาน toxic ใส่หรือเครียดกับงานมามากๆ แต่เรากลับบ้านมา เราได้มีครีมอาบน้ำหอมๆใช้ได้แบบได้มีที่นอนนอนได้เปิดแอร์นอนเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบมันดีโชคดีจังเลยที่เรายังมีสิ่งนี้อยู่หรือเรา อย่าง ตัวอย่างเช่นเราโดนบีบให้ออกจากงานมาแล้วเรารู้สึกว่าตอนแรกอะหนทางมันดูแบบยากลำบากไปหมดเลยเราไม่กล้าแม้แต่จะคุยกับคนรอบตัวเราด้วยซ้ำเพราะเรากลัวว่า มันจะมีความกดดันอะไรต่างๆเข้ามาหรือเปล่าคนเขาจะโอเคไหมแต่พอเราคุยเรารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แย่แบบที่เราคิดทุกคน support เราได้ดีมากกว่าที่เราคิดมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าในเรื่องแย่ๆมันยังมีเรื่องดีๆอยู่ เราก็ข้อต่อไปนะคะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยฮีลใจเราได้ดีมากๆและหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเลยก็คือการหันกลับมาดูแลตัวเองในช่วงที่เรารู้สึกแย่พอทุกคนเคยสังเกตปะเวลาที่เรารู้สึกแย่หรือเศร้าเรามักจะปล่อยตัวทำให้เราแบบ เหมือนเราจะไม่ดูแลตัวเองเพราะไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรแต่เราเห็นหลายๆคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะที่เขาอกหักหรือ มีความผิดพลาดมีความพังเกิดขึ้นในชีวิตแล้วเขากลับมาดูแลตัวเองมันช่วยให้ทำให้เขาอะหายได้เร็วขึ้นเพราะนอกจากมันจะช่วยทำให้เรารีแลกซ์ผ่อนคลายมีความสุขได้มากขึ้นแล้วอะ มันช่วยให้เราเหมือนดึงจุดโฟกัสจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามปัจจัยภายนอกกลับมา ในการโฟกัสตัวเองอย่างเช่นอกหักอะคำแนะนำที่ดีที่สุดเลยที่เรารู้สึกว่า มันคนอาจจะคิดไม่ถึงแต่ว่ามันช่วยเราได้ก็คือการกลับมาดูแลตัวเอง self-care ทำกิจกรรม อะไรบางอย่างเช่นการออกกำลังกายการทำโยคะ การเข้าคลาสออกกำลังกายไปเจอผู้คนหรือไม่ก็ไปกินของอร่อยๆที่มัน healthy กับใจเรา การอาบน้ำทำให้ตัวหอมการเปลี่ยนทรงผม หรืออะไรก็ตามมันทำให้เรา ไม่ว่างจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเราเอาเรื่องทุกอย่างมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นเป็นเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นต่อไปนะคะข้อที่7ก็คือการพูดจาดีๆกับตัวเอง เราว่ารู้สึกว่าแบบ self-talk อะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วหลายคนมองข้ามบางทีอะเราจะอยากหา คำพูดปลอบโยนคำพูดดีๆหรือกำลังใจจากคนอื่น แต่สิ่งที่เรามองข้ามไปอ่ะก็คือการหันมาพูดดีๆกับตัวเอง เพราะบางทีเสียงในหัวเรามันก็คิดไม่ดีนะสำหรับบางคนที่แบบ รู้สึกว่า อย่างเช่นถ้าเราอกหักมาหรือเพิ่งตกงานมาบางทีมันจะมีเสียงในหัวที่คิดเข้ามาว่าเราแย่หรือเปล่าวะเราไม่ดีตรงไหนเราทำผิดตรงไหนทุกอย่างมันเป็นเหมือนโบยความผิดให้ตัวเองอะแต่ความจริงแล้วอะเราไม่ต้องพูดถึงความผิดของตัวเองก็ได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนผิดหรอกปะ เพราะว่ามันเป็นยิ่งเหมือนแบบซ้ำเติมตัวเองทำให้เรารู้สึกแย่อะแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันช่วยก็คือ การถามตัวเองดีๆว่า เฮ้ยวันเนี้ยเราอยากทำอะไรอยากจะไปไหนไหมหรือแค่วันเนี้ยเราแบบสิ่งที่เราทำมาถึงมันจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองใหม่เอาบทเรียนครั้งนี้จากคนคนนี้มาทำให้เราดีขึ้นในอนาคตเพราะเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการพูดกันดีกับตัวเองมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นหรือการชมตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่เราจะต้องไปรอกำลังใจจากคนอื่นที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะได้หรือเปล่าและข้อสุดท้ายนะคะที่เป็นวิธีการฮีลใจตัวเองได้ดีมากๆอีกข้อหนึ่งเลยก็คือปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแย่ให้สุดโดยที่ไม่ต้องรีบทำอะไรให้เรารู้สึกดีขึ้น เราว่าหลายๆคนน่าจะเคยเป็นแล้วเวลาที่เรารู้สึกแย่ เรามักจะไม่ต้องการความรู้สึกนั้นอะเราจะยิ่งหาทางทำทุกอย่างให้เรารู้สึกดีขึ้นอะอย่างที่บอกไปตัวอย่างเดิมเลยก็คือเวลาเราอกหักอะมันเห็นภาพชัดที่สุดเลยคือสิ่งที่เราทำ เรามักจะโทรไปหาแฟนเก่าหรือทำอะไรก็ตามไปง้อเขา เพราะหวังลึกๆอะเราอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่าเราหวังไว้ว่าถ้าเราได้กลับมา หาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเราจะมีความสุขเหมือนเราโหยหาความสุขมากกว่าคนที่เรารักหรือคนที่เราคิดว่าเรารักเขามากขาดเขาไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะบางทีเราเคยคุยกับคนคนหนึ่งใช่ปะแล้วเขาบอกว่า แล้วเราถามเขาว่าเหมือนตอนที่อยู่ด้วยกันนะเขาก็ดูไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเพราะเหมือนความรักมันหมดลงไปตั้งแต่แบบ ก่อนหน้านี้แล้วแต่เขาก็บอกว่าแต่เขาโอเคนะที่ต่อให้ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมแต่เรายังอยู่ด้วยกัน จริงๆเรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้โหยหาที่ตัวตนที่ของคนเดิมที่เป็นเหมือนเดิมแล้วแต่เขาแค่ เหมือนเคยชินกับการมีอยู่ของคนคนนั้นและคิดว่าเรื่องอันนั้นอะต่อให้แค่มีเขาต่อให้เขาจะเหมือนเดิมมันก็คือมีความสุขแต่จริงๆมันไม่ใช่ เหมือนเราแค่กลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวว่าเหมือนเรายึดติดกับภาพนั้นคนคนนั้นว่าเป็นความสุขของเราทั้งๆที่จริงๆความสุขของเรามันเป็นอะไรก็ได้อะมันไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสิ่งของหรือบุคคลหรือสถานที่เลยด้วยซ้ำแล้วพอเรายิ่งพยายามที่อยากจะหลีกหนีความรู้สึกอยากจะให้ตัวเองรีบมีความสุขโดยเร็วที่สุด มันก็เรารู้สึกว่ามันไม่เคยมีทางที่จะทำให้เรารู้สึกดียกตัวอย่างอย่างความที่เราติด อยู่เรื่องหนึ่งเลยก็คือการที่เราสูญเสียพี่ชายคนในครอบครัว แล้วเรารู้สึกว่า เราอะไม่กล้ายอมรับความรู้สึกนั้น แล้วเราก็พยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด หลีกเลี่ยงที่ไม่ได้ไปในสถานที่ที่เราเคยมีความทรงจำร่วมกับเขา แล้วมันก็ทำให้เราอะไม่สามารถ เขาเรียกอะไรอะไม่สามารถฮีลใจตัวเองได้อย่างแท้จริง เวลาที่เราไปเห็นเราไปเจอ เราก็ยังเศร้าอยู่แต่เราไม่ยอมรับให้ตัวเองเศร้าหรือร้องไห้ได้เยอะบ่อย จนหลังๆอะเรารู้สึกว่าโอเคมันเศร้าแหละ มันก็ยอมรับความจริงได้มากขึ้น มันก็ปล่อยให้ตัวเองเสียใจไปสุดๆเรื่อยๆไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ปีก็แล้วแต่แต่มันจะดีขึ้นในทุกๆวัน พอเราเชื่อแบบเนี้ยเราก็เลยโอเครู้สึกว่าความรู้สึกแย่มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากเจอเนาะแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้ก็เจอไปเจอให้มันสุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขหรืออะไรก็ตามแต่มันมีช่วงเวลามี timing ของมัน ต่อให้เราจะอกหักหรือเราทุกข์ เราไม่มีทางหรอกที่มีวันหนึ่งที่เราจะแบบไม่ยิ้มเลย มันก็จะมีบางเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้มีความสุขได้ ต่อให้มันเป็นช่วงเวลาที่เล็กน้อย เล็กน้อยหรือแบบสั้นกว่าช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์ก็ตาม ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น8วิธีเนาะที่เราใช้ฮีลใจตัวเองที่เรารู้สึกว่ามันดีมากกว่าการที่เราแค่หาความสุขใส่ตัวแค่มันให้แบบดีขึ้นแค่ชั่วคราวอะเพราะว่าถ้าทุกคนคาดหวังให้มันมีวิธีอะไรที่ช่วยให้ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลยหรือวิธีที่มัน practical อย่างเช่นคุณต้องไปทำอะไรฉันต้องไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยเราว่าทุกคนมีวิธีการรับมือหรือคูลดาวน์ตัวเองที่แตกต่างกันดังนั้นแต่การเปลี่ยน mindset อะมันเป็นการที่ทำให้เราสามารถฮีลใจตัวเองได้อย่างแท้จริง แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะคะ หรือมีวิธีฮีลใจอันไหนอีก หรือมีคำพูดไหนที่แบบช่วยฮีลใจเราได้อย่างเงี้ย ก็มาแชร์หรือมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย